หนึ่งในปัญหาหนักอกหนักใจสำหรับร้านค้าออนไลน์นะครับนั่นก็คือการโพสต์สินค้าในกลุ่มแล้วไม่มีคนเห็นนะครับวันนี้จะพาทุกคนมาหาทางออกนะครับกับ 5 วิธีโพสต์ขายของยังไงให้คนเห็นเยอะนั่นเองครับ วิธีที่ 1 ครับ การที่อยู่ให้ถูกที่นั้นนะครับนั่นก็คือการที่เรานะครับได้ขายสินค้าได้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับหรือสินค้าที่เราต้องการจะขายเนี่ยเราเสิร์ฟได้ตรงเวลานั่นเองนะครับเพราะว่า Facebook เนี่ยเขาจะมีกลุ่มนะครับที่เป็น community เพื่อรวมคนที่ชื่นชอบอะไรเหมือนกันนะครับเช่นกลุ่มผู้หญิงที่ชื่นชอบเครื่องสำอางกลุ่มคนชอบแต่งรถเป็นต้นครับดังนั้นนะครับเวลาเราจะขายสินค้าให้ใครนะครับเราก็ต้องอยู่ให้ถูกกลุ่มด้วยเช่นเดียวกันครับนอกจากนี้ครับอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือการโพสต์ให้ถูกช่วงเวลาด้วยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีผลในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยของกลุ่มลูกค้าเรานะครับเช่นเราโพสต์กลางเดือนนะครับอาจจะมียอดขายน้อยกว่าปกติแตกต่างกันกับต้นเดือนที่ช่วงเงินเดือนออกนั่นเองครับวิธีที่2นะครับดูให้แน่ใจว่าคุณไม่ได้ทำผิดกฎของกลุ่มนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยนะครับสำหรับนักขายเวลาเราไปโพสต์ขายของในกลุ่มนะครับถ้าจะทำให้คนเห็นโพสต์ของคุณเนี่ยแล้วมี engage กลับมามากขึ้นเนี่ยคุณต้องดูด้วยว่าคุณเนี่ยได้ทำตามกฎของกลุ่มนั้นๆหรือเปล่าครับเช่นนะครับการที่เราไม่โพสต์ขายของในกลุ่มที่เขาห้ามขายของนะครับแต่เอาโพสต์ของเราที่ต้องการจะขายของเนี่ยไปโพสต์ในกลุ่มที่เขาอนุญาตให้ขายของนั่นแปลว่ากลุ่มนี้เราได้ทำถูกกฎจริงๆครับ หรือในอีกหนึ่งกรณีนะครับเมื่อคุณไปโพสต์ขายสินค้าในกลุ่มที่เขาอนุญาตให้ขายของแล้วแต่ดันไม่เกิดผลหรือโดนแบนนะครับกลับไปดูแล้วล่ะครับว่าคุณนะอาจจะใส่ข้อมูลไม่ครบตามที่เจ้าของกลุ่มกำหนดหรือเปล่าเช่นนะครับคุณอาจจะลืมใส่ราคาทั้งที่เจ้าของกลุ่มกำหนดนะครับว่าคุณจะต้องกำหนดราคาในโพสต์ของคุณทุกครั้งเป็นต้นครับวิธีที่3นะครับโพสต์ให้น่าสนใจและตรงประเด็นครับเมื่อคุณเจอกลุ่มที่ใช่แล้วนะครับก็มาถึงขั้นตอนที่คุณจะต้องเตรียมข้อมูลเพื่อจะขายสินค้าให้กับบุคคลที่เราคิดว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายแล้วครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับสำหรับการขายเพื่อที่จะให้ลูกค้ามาซื้อสินค้าของเรานะครับนั่นก็คือการเขียนแคปชั่นที่ตรงประเด็นนะครับแบบไม่ยืดเยื้อนั่นเองคุณอาจจะเปิดด้วยปัญหา pain point นะครับของลูกค้าที่เจอนะครับแล้วก็โยงเข้าสินค้านั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นปัญหาแมสหายบ่อยใครเจอแบบนี้บ้างมีกี่อันก็หายหมดเลยวันนี้เรามีสายคล้องแมสลายน่ารักน่ารักมานำเสนอเป็นต้นครับพยายามใส่ข้อมูลในแคปชั่นให้ครบนะครับว่าคุณต้องการจะขายอะไรเช่นสินค้าเป็นยังไงหน้าตาแบบไหนแก้ปัญหาอะไรสินค้าชื่ออะไรรายละเอียดขนาดราคาเป็นยังไงนะครับใส่ให้ครบไปเลยเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหากับลูกค้าในภายหลังครับวิธีที่4นะครับรูปต้องสวยและน่าดึงดูดครับต้องบอกก่อนนะครับว่ารูปที่สวยนะครับมีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนในการขายสินค้า เพราะว่าในกลุ่มเรานะครับมีการขายสินค้าที่ค่อนข้างเยอะการโพสต์รูปที่สวยงามเนี่ยจะช่วยดึงดูดลูกค้าได้ครับโดยคุณนะครับไม่จำเป็นต้องไปถ่ายรูปในสตูหรือซื้อกล้องราคาแพงๆเพื่อมาถ่ายรูป product ของคุณนะครับแต่สิ่งที่ต้องคำนึงถึงเลยคือการถ่าย product ให้ชัดเจนมีแสงมากพอนะครับ present product ออกมาได้ดีแค่นี้ก็พอละครับหรือถ้าใครนะครับต้องการจะทำให้ภาพของคุณสวยงามมากขึ้นนะครับคุณอาจจะต้องหา prop นะครับที่เข้ากับสินค้าเนี่ยมาถ่ายคู่กับ product ของคุณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอาจจะต้องคำนึงถึงการเลือก prop ด้วยนะครับให้เข้ากับสินค้าของคุณเช่นสมมุติว่าเราอยากจะขายอุปกรณ์แต่งรถแบบเท่ๆนะครับถ้าเราเลือกดอกไม้มาเนี่ย ก็อาจจะไม่เข้ากันเท่าไหร่ถูกไหมครับวิธีที่5นะครับระบุราคาทุกครั้งปิดท้ายด้วยเคล็ดลับการโพสต์ขายของสินค้าให้มี engage มากที่สุดนะครับนั่นก็คือความชัดเจนในเรื่องของราคาครับเนื่องจากราคานะครับเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้นักช็อปนะครับตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณได้ง่ายมากขึ้นกว่าโพสต์ที่ไม่ระบุราคาขายนั่นเองครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ 5 วิธีการโพสต์ขายสินค้าในกลุ่มยังไงให้คนเห็นเยอะนะครับเป็นไงบ้างครับใครทำแล้วได้ผลยังไงอย่าลืมมาแชร์กันเยอะๆนะครับหรือใครที่มีคำถามอยากจะถามพวกเรานะครับก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยครับส่วนใครนะครับที่อยากมาเป็นนักขายออนไลน์ยุคใหม่ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องลงทุนพร้อมจับเงินแสนไปกับ Getfin นะครับอย่าลืมมาสมัครกันที่ Line Official Account นะครับ @getfin.seller ครับสุดท้ายนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง YouTube ของทาง Getfin นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับทาง Getfin ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ